สุดเหลืองเหลียงอังเปาสุดเหลียงพระกับอีจัง
เอ้า คือว่าจั่งซี้เนาะ
เออ
ใคร
ใครใครนะ
แน่จะไปส่งก็มาส่งเร็วๆพี่ซอน
กินไปสองร้อยค่ะ ขอบคุณสองร้อยค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นหยอกกันสินะครับพี่น้องกล้องกล้อง iPhone ผมแฮ่งกลับกล้องบ่ได้อยู่
กลับไม่ได้
กลับไม่ได้
เธอเอาอีกอีกเครื่องหนึ่งมาถ่าย
ใช่ไหม
พี่ไก่ จ๋า
เอาต้องไม่มีกล้องล่ะ
ได้ยินไหม
รถจอดอยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีครับ ตรงเดิม เออ
ตรงเดิมอ่ะ
เนี่ย ตรงนี้เนี่ย
ตรงเดิมสายอี
ใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวมีคนมาเก็บเสร็จ
เอาพี่แค่ไปแล้วบอก
พี่แคทก็อยู่ standby ทั้งรถแล้วบ่ได้เอาหยังครับเดี๋ยวพี่เพิ่นสิมาเก็บ
บ่ย่านลืมเอาของฉันเด้
ลืมอยู่ดิ ลืมอยู่ดิ
ลืมหยัง
ลืมใจไว้ที่เต้น
ลืมว่าลืมใส่ไว้มุกดาหาร
เออ ลืมใจไว้สกลนครนั่นล่ะ
โอ้บ้านรังนี่
ละสิบนิ้วย่อมือไหวอธิษฐานกับเจ้าพ่อกับเจ้าพ่อสาวจะโสนบจอปอลอกค่อยอายจนป่วยใจ
เศร้าเตยเลยค่ะก่อนนี้
ไอ้เอา เตยเนี่ยแม่แม่เตยเนี่ย <laughs> ผมมากเลยเอา
แต่เสียงเหี่ยก็ยังว่าเศร้าเตยให้มานะเตยแทน
ตอนนั้นมาแม่อันร้องอันนั้นแฮงอัน
หยัง
อหย่างก็แล้วแต่ละละละอหย่าง
โอ้อยู่วันเสาร์นั่นบ่
โอ้จุ่มซอยแม่ก่อนโอ้ยอย่าสิร้อนต่ออีกบ่แม่
เอาเก็บไว้นะ
นี่คือแต่คักแท้
ป่วนอีกผู้หนึ่ง
เสียงแหบบ่ซื้อได้คันว่าแนวสิเล่นห้ลายๆอยู่แต่เสียงแหบเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้ตอนนี้
มาพี่ก็ได้ดอกพี่เอ ย รถเพิ่นสิไหลรถเพิ่นสิไหล
อ้าแต่เสียงแหบ
แม่นี่ล่ะมันจะเซ็กซี่
โอ้เจ็กสีหยังเว้าหยังก็พวกลมเผาๆมีแต่ลม
เอาพี่ยังก็ดูไปว่าแค่กล่องแท้ดาราเออ
เอ้า
หันกล่องมาทางพี่ลูกแม่เจอกระเทยทั้ง
ผู้ชายทึ่งแทงไหมใส่บนเดือบนตูปะนี่ไหมว่ากระเทยจังไดเนาะหาเบาบาปเบาเวรคนเห็นว่ากระได
ไอ้งูด้วยนะงูน่ะ
โอ้ยอย่าบ่บ่คือหายอย่าเป็นเถอะ
กระเทยจับสลากได้เนาะ
ใช้ดาวได้รุ่นน่ะ
ใส่รถนี่เตี๋ย
ทีนี้รถมันอ่ะ นี่เมียใครตอนนั่งรถหรือยัง
บ่เคยขึ้นรถคันนี้จักเทื่อ
หนึ่งสอง หนึ่งสองแชะ
ถ่ายให้หน่อย ถ่ายรูปให้หน่อย
ช็อกโกแลตไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
หนึ่งสอง
เปียซื้อให้เฮาแล้ว
น้องช็อกโกแลตนะนี่
ช็อกโกแลตเหรอทำไมเหรอ
น้องช็อกโกแลต ไม่เขารู้กันสองคนใช่ไหม
ใช่
เขารู้กันสองคน
นี่ว่าชาเขียวนะ
ชาเขียวมันจะไหน
โอเค
รายการย้ำสองก็คือ
ช่องช่องรองมันบ่นี่
อันนี้ซองร้องดี
โอ้ก็เลยได้เป็นแอดมินทั้งสองช่องเนาะ
อันนี้อันนี้ซองหลัก แมนครับ อืมอุบลบ่มือบ่ได้ไก่แม่นบ่
บอบไก่จากนี้ไป
อ่าฮะ
แสงมันได้นะนี่
เนาะสวยแฮง
อุ้ยตรงนี้สว่างมากเลยนี่นี่นี่โอ้ยนี่อุ้ยแสงได้ตรงนี้เออได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาแสงก่อน
ได้เลยยัง ถ่ายรูปให้หน่อย
มันแอบขนาดนี้
โอเค
แอบย้อนลง
นี่แซวมองไหนได้
เออ นี่มานะตรงนี้ได้
อ๋อ ตรงนี้ด้วยอะตายไว้ถ่ายของของถ่ายแต่ของคนอื่น
หนึ่งสอง
เคลียร์นะก่อน
โอเค
โอ้ก็จับไอ้ขวัญมาได้ ตัดผมทรงใหม่บ่
หายไปไวนะป๊าป๊า
เอา
เออ
ป๊าป๊าหายไปไว
คือว่าจังสีเนาะ
ก็ไปกันแล้วสองคน
ขอบคุณพี่ๆนะครับสองคนที่มาส่งนะครับ มาส่งตลอดเลยน่ารักตลอด
ที่เป็นหน้าที่
สิไปทางไหนกันแล้วแต่ละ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 ไปปีน้องนะอุ้ยข่อยมักหลาย
เป็นหน้าที่อันบ่
ว่าไปกวนแม่มัน
ใจแล้วดาเว้ย
ว่าดาแล้วอารมณ์ดีอยู่
มื้อนี้อารมณ์ดีบ่
ต้องการดาใส่กล่องของหน้า
ลองของเสือ
นั่น
อย่าง
ประเดี๋ยวเห็นว่า
นี่กล่องมาแล้วได้ไหม
เห็นว่าประกาศดาใส่กล่องเห็นว่า
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
พันกล้องนี้ดู
อ้อเนี่ยเกิดขึ้นนะแม่
ป้าป่ามาแล้ว
เอาหนักป้าป่ามาแล้วหนีไปนะ
แม่ผมจบซอยบอจบซอยบอแม่
บ่เป็นหยังครับลูกมันสิฮอดรถแล้วครับ
เออดีครับ
อย่าเพิ่งขึ้นรถสิ
เตงแล้วเหรอเตงแล้ว
เอา
เตงแล้ว หาป้าป่าอีกแล้วป้าป่าใดคนเดียวใดอยู่
ป้าป่าเดี๋ยวละมืออยู่อุดรพูดมันคนหนี
คนเดียว
แม่
เอ้า
มืออุดรที่ว่าเป็นคนนี้
เอา
เอ้า
เอาเอานั่น
เอาไปแล้ว
เอาไปป้าป่าแล้ว
เอาเขาไปแล้ว
เออ
มามาแล้ว
ว่าไปป้าป่าเหรอแม่
มามาตั้งแล้วลูก
เขากึ่งอะไรอ่ะ
ไปไหนดีอะ
เออ
ปอ
เอายังเพลงเดียวเรา
จะพาหนูไปไหนอะแม่ปอ
ไปไหนก็ได้เตง
ไปไหนอะ
โอ๊ยโทรศัพท์ใส่มาได้ชนะตายแล้ว
โหลดได้ไหม
เออ
ใช่
โหลดมาได้อะ
นี่เขาพากันโหลด Wi-Fi อยู่
ต้องมี พาสปอร์ตมา
อันนั้นอันบบ้านจะพามันน่ะ
เนี่ยมันจะ
ไดมอนด์
ฮะฮะ
ฮะ
ฮะ
พระเอกเขาพระเอกเขา
พระเอกเขา
พระเอกเขามาก
พระเอกเขา
โอ้พระเอกไงเราเพีย
เอพระเอกง่าย
เออลงลงเพ่งจากของนี่มาโดน
ขึ้นต้น
เนื้อหายไปเลยแม่
ขึ้นขึ้นบ่ได้ขึ้นเพลงเจ้าของบ่ได้เตยละ
เออ
เออ เอาปาด
เบ๋มาเตยนั่นเพลงอ่ะ
เบมา
จากของแท้ๆยังยังลืม
เพลงเจ้าของอ่ะ
ปาดไอายแบบหายไปเลยแบบเฮ้ยหยังวะ
เพลงเบ๋มาเตยนั่น
ดีมัน
หนีมาเตยโอเค แล้วก็จะโพสต์หนีมาเตยจาก
เธอโพสเลยนะเพลงเบมาเต้ยไม่ใช่แค่น้ำตาค่ะ มันเบมาเต้ยแล้วรถคันนี้คือนั่นถอยแท้
บ๊ายบายเจอกันเด้อ
เจอกันนะขับรถดีๆ วันนี้ต้องซ้อมนะคะขอลอง
ครับ
ขอลองเยอะๆเตยเพลงไหม
ซ้อมอะไรอ่ะ
บอไซค์นั่นพี่โคบเอิญนั่นน่ะ อะไร
เออ
แม่
โอ้เราจะอย่าตี
โอ๊ย ก็เลยที่เหยียบตีน
รถก็เลยเหยียบตีน
รถก็เลยอยากคืองอ
รถกันเลยเสีย
เออ
ดาวยูทูบเบอร์ทางไหนดิช่องไหน
มานะระเบิด OFFICIAL ครับ
เอ๊ะ
ระเบิดมือใหม่แม่
ป้าข่าวเนี่ยถือแดดย่ามมือเศร้าเนาะก็เลยเหลี่ยมย่างออกมาถนนย่างออกมาถนนห่างเวที
เอาก็อยู่หาคักแก่ป้าป้าไม่ไปแล้วนั่น
ป้าป้าไปแล้วอ่ะ
ของ
เหลือป้าป้าทางไหนอีก
ผู้ใดก็ถือกล่องผู้พีวีเถอะเนาะ
เต้
เดินทางปลอดภัยนะครับ
หายหรือยัง
จะไปงานแล้วใช่ไหมเนี่ย
เต้หายหรือยัง
สวัสดีครับ แม่เดี๋ยว ยังไม่หายเลยครับ เดี๋ยวผมร้องเพลงเอาเปล่าให้ฟัง
บอสต้องลองขับไปได้รถ ของหายไป
สองมาตรฐานเนาะ สองมาตรฐานนี่ลี
เฮ้ยไก่หัวตะเต้าแม่ถึงอะไร
โอ้ยจอยไปแล้ว
แหมอีกากระได
จ้อยตาไหนครับ โอ้ยจอยไปแล้ว
โอ้ย
แน่แน่
เป็นยังสี่พี่น้อง
หลายกล่องอยู่เด้อ
ป่าไม่ป้าป้าเป็นวันป้าป้ามามา
ป้าไปอีกแล้ว ป้าป่าคนเดียวไหนแล้ว
คนแรก
บ่นี่แม่
เว้นว่าแม่
ป้าป่าคนเดียวไหนแล้ว
ผู้เดียวนี่ล่ะ
ต่อไปอีกแล้ว
ป้า
ป่าอะไร
เออ โอเคครับขอบคุณนะครับพี่พี่ๆ
เอ้ามานะแม่มันคือหลายพอแท้
จาก
รถลังสีมันไปทางไหนเนาะครับ
อ่าเห็นแด้
บ๊ายบาย
บ่เดินทาง
ติดต่อคลิปอีกอย่างเพราะว่า ปลอดภัยนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
เจอกันตอนเย็นนะ
เจงเดินทางปลอดภัยนะค่ะไปเลยไปเลยหลานไปเลย.